ช่วง Better to Know
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สอง ของ Rama Square ค่ะ และช่วงนี้คือ Better to Know นะคะ อย่างที่บอกเอาไว้เมื่อเบรกที่แล้ว แนนจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับเรื่องราวของโรคโควิด สิบเก้า ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองการแพร่ระบาดกันอย่างจริงจัง แล้วก็หลายๆ คนติดตามข่าวสารกันจนเครียดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยค่ะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราไม่อยากให้คุณตื่นตระหนกจนเกินไป ถึงแม้ว่าโรคนี้เนี่ยเขาจะระบาดรุนแรงแล้วก็ดูน่ากลัว แต่เราสามารถป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากการรับเชื้อได้นะคะหนึ่งในวิธีที่คุณหมอเขาแนะนำก็คือการใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่คุณจะต้องออกไปอยู่ในที่ชุมชน หรือว่าต้องไปพบเจอผู้คนมากมายนั่นเอง แต่คำถามก็คือเราจะมีวิธีการใส่หน้ากากอนามัยอย่างไรให้ถูกต้อง แล้วก็ปลอดภัยจากการติดเชื้ออันนี้สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ช่วง Better to Know ของเราจะไปถามหาคำตอบและวิธีการใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องจากคุณหมอมาฝากทุกๆคนไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ช่วง Better to Know.
On board the Diamond Princess.
Of the country's worst mass outbreak of the coronavirus.
เมื่อพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องคิดถึงการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะคะ หรือว่า ชื่อโรคตอนนี้ที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้ให้ชื่อโรคใหม่ก็คือโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เป็นปัญหาทั่วโลกทุกโลกกำลังให้ความสนใจนะคะ แล้วก็พยายามที่จะป้องกันนะคะ หรือว่าให้มีการกระจายของโรคเนี่ยให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
สำหรับการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับมันสามารถแพร่กระจายผ่านทางละอองฝอยขนาดใหญ่ผ่านจากการไอและการจามครับหากเราไปได้รับหรือว่าบังเอิญสัมผัสกับไอ้เจ้าละอองฝอยจากการไอและการจามจากผู้ป่วยโดยตรงแล้วก็รับเข้าสู่ร่างกายนะครับตรงนี้เราก็สามารถติดเชื้อได้ครับและอีกอย่างนะครับถ้าเกิดเรามีการสัมผัสทางอ้อมอย่างเช่นเราไปสัมผัสกับละอองเชื้อผ่านทางมือแล้วเราก็เผลอเอามือมาขยี้ตาตรงนี้ก็สามารถที่จะติดเชื้อได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นหากเรารู้จักวิธีการป้องกันตัวโดยใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกต้องและหมั่นล้างมือให้สะอาดเราก็สามารถป้องกันตัวจากเชื้อไวรัสโคโรนาได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ศิระก็ได้ยินข่าวอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องของการระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยก็ยังมีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเราก็ได้ยินข่าวเรื่องของผู้ป่วยที่เสียชีวิตก็ยังมีเยอะขึ้นอยู่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าผู้ป่วยที่หายก็ยังมีเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่เรายัง ให้ความสนใจอยู่ตอนนี้
ใช่ครับแล้วตัวไวรัสก็มีแพร่กระจายไปหลายพื้นที่ในทั่วโลกนะครับในประเทศไทยเราเองเราก็มีมีผู้ติดเชื้อเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็หลากหลายสิบประเทศละที่ไวรัสนี้เจอผู้ป่วยนะคะ
ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องมาดูแล้วครับว่าเราจะป้องกันตัวเองได้ยังไงนะครับที่ทำให้ตัวเราเนี่ยห่างไกลจากเชื้อไวรัสโคโรนาครับ
ค่ะที่เราเห็นวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันเรื่องของหน้ากากอนามัยหลายๆแบบที่เราเห็นกันอยู่เช่นการใช้ทั่วไปหรือว่ามีขายตามท้องตลาดในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ที่เห็นเราก็เห็นอยู่สี่แบบเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันแต่ละแบบไปเลยนะคะว่าแต่ละแบบมันมีความสำคัญมันใช้ยังไงอะไรกันบ้างนะคะอ่ะอันดับแรก
ครับผมเชื่อว่า หลายๆคนคงได้เห็นหน้ากากอนามัยทุกอย่างทุกแบบแล้วนะครับในท้องตลาดเนาะอันนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
เอ็น เก้าสิบห้า นะครับอันนี้เป็นหน้ากากโฟมนะครับ
อ่า โอ้อันนี้เป็นหน้ากากคาร์บอนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากทางการแพทย์ที่เรา รู้จักกันอยู่
ครับเรามาพูดถึงตัวแรกก่อนเนาะอันนี้คือหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะได้ได้ลองใช้ดูแล้วนะครับจริงๆหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นี้นะครับเป็นหน้ากากที่ค่อนข้างดีในแง่ของการป้องกันเชื้อโรคนะครับแล้วมันยังสามารถกรองเจ้าฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ด้วยหรือว่าที่เรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เวลาใส่เนี่ยข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะแน่นนิดนึงเนาะใส่แล้วมันจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นบางคนใส่ไปนานๆเนี่ยไปวิ่งออกกำลังกายก็อาจจะหายใจอึดอัดทำให้ใส่ได้ไม่นานนะครับแต่ถ้าเกิดในแง่ของประสิทธิภาพการป้องกันเชื้อโรคนะอันนี้สุดยอดครับใช่
ค่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่จะแนะนำคือถ้าใส่ถูกจริงๆเนี่ยมันจะหายใจไม่ออกเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครใส่แล้วหายใจออกแปลว่าใส่ไม่ถูกนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
เอ็น เก้าสิบห้า อันนี้จริงๆก็คือแนะนำว่าเราอยากเก็บไว้ให้ใช้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์
ใช่ครับ
นะคะที่ต้องมีความใกล้ชิดกับบุคคลที่จะต้องมีโรคติดต่อทางเดินหายใจหรือว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้เราจริงแล้วเราไม่ได้แนะนำสำหรับประชาชนทั่วไปในแง่ของการป้องกันไวรัสตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับเพราะว่าจริงๆหลักการของ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับมันต้องแนบไปกับหน้าเนื้อแบบแนบสนิทเลยครับผมไม่มีอากาศถ่ายเทตรงบริเวณรอบๆได้เลยเพราะฉะนั้นใส่แล้วเนี่ยจะอึดอัดนิดนึงครับผม
ไม่สามารถมีใครใส่ได้เกินห้านาที
ใช่ครับใช่
นะคะ ค่ะอันนี้มาดูอันที่สองนะคะก็จะเป็นหน้ากากคาร์บอนนะคะซึ่งก็ตามชื่อมันก็เห็นอาจจะเห็นสีดำๆเทาๆนะคะซึ่งหน้ากากคาร์บอนนี้ถามว่าประสิทธิภาพดีไหมประสิทธิภาพดีนะคะป้องกันเรื่องของเชื้อโรคได้ที่อาจจะมีขนาดอนุภาคประมาณสามไมครอนป้องกันฝุ่นได้นะคะ
อืม
แล้วก็ป้องกันกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ด้วยนะคะประสิทธิภาพของหน้ากากคาร์บอนเนี่ยก็
อืม
ค่อนข้างสูงทีเดียวประมาณร้อยละเก้าสิบห้านะคะตามมาตรฐานที่มีอยู่นะคะ
อืม ครับ สำหรับตัวต่อไปนะครับคือหน้ากากโฟมผมว่าหลายๆคนน่าจะซื้อมาใช้แล้วแหละเพราะว่าเป็นที่
ค่ะ ใช่ที่เราใช้จะเป็นสีดำเนาะอ่า
ใช่เป็นที่ฮิตฮอตของหมู่วัยรุ่นแล้วคนดังทั่วไปเลยนะครับเพราะใส่แล้วมันดูเท่เนาะมันดูแบบลุคคูลๆนิดนึงเนาะแต่จริงใช่
ค่ะ เคเคเค เค มากเลยนะคะ
แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับในแง่ของประสิทธิภาพของหน้ากากโฟมนะครับแทบจะป้องกันไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
แต่ข้อดีของมันคือใส่แล้วสบายเนาะบางคนใส่บอกว่าโอ้หายใจโล่งเลย
เคโล่งมาก
ไม่รู้มันจะป้องกันได้จริงหรือเปล่าเพราะประสิทธิภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหน้ากากโฟม
ใช่ ค่ะ อันต่อมานะคะสุดท้ายก็จะเห็นกันเยอะกันมากขึ้นตอนนี้ก็คือหน้ากากอนามัยที่เราเรียกกันทั่วไปหรือว่าหน้ากากทางการแพทย์นะคะซึ่งเราจะเห็นก็คือมักจะมีสองสีให้เห็นคือมีสีเขียวทางด้านหน้านะคะซึ่ง ลักษณะสีเขียวเนี่ยก็จะมีการเคลือบสารที่สามารถป้องกันเชื้อโรคได้ป้องกันละอองฝอยได้นะคะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีขาวนะคะซึ่งสีขาวจะมีลักษณะที่นิ่มกว่าไว้สัมผัสกับผิวหน้าเรานะคะ
ครับ อืม
ซึ่งหน้ากากอนามัยนี้ก็สามารถป้องกันเรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นที่แนะนำสำหรับประชาชนทั่วไปถ้าอยากจะใส่นะคะก็คืออันนี้
ครับ
นะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าใครบ้างที่จำเป็นจะต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือควรจะใส่หน้ากากอนามัยเพราะจริงๆแล้วไม่ได้ทุกคนนะคะอันดับแรกแน่นอนนะคะคือคนที่มีปัญหาหรือมีอาการของระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นไอจามน้ำมูกไหลอันนี้แน่นอนนะคะควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัย
ครับ ครับผมแล้วคนที่สองนะครับที่ควรจะใส่หน้ากากอนามัยนะครับก็คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านระบบทางเดินหายใจครับก็คืออยู่กับคนที่ไอจามพวกนี้ครับก็ควรจะใส่หน้ากากอนามัย
อ่า จริงๆแล้ว ควรที่ไอจามควรจะใส่ก่อน
โอเคครับ
นะคะ อันดับที่สามนะคะคือบุคลากรทางการแพทย์นะคะแน่นอนเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็จะเป็นแพทย์พยาบาลเองก็คือต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะคะอันนี้ก็แนะนำสำหรับบุคลากรทางการแพทย์คือต้องใส่หน้ากากอนามัย
ครับ ครับผมและสำหรับกลุ่มคนที่ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับก็คือคนที่ไม่มีปัญหาด้านระบบทางเดินหายใจไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยครับ
ค่ะโดยเฉพาะถ้าไปในที่โล่งแจ้งนะคะเช่นเดินอยู่กลางถนนอันนี้ไม่นับว่าจะป้องกันฝุ่นนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
นะเพราะกลางถนนกลางแจ้งไม่ได้มีไวรัสโคโรนาให้จะต้องป้องกันหรือใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
ครับผม
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของวิธีการที่ถูกต้องในการใส่หน้ากากอนามัยกันค่ะ
ไปชมกันครับ
ล้างมือให้สะอาดก่อนสวมหน้ากากอนามัย ดูให้ด้านสีเขียวหันออกด้านนอกเพราะส่วนนี้คือเคลือบสารป้องกันเชื้อโรคไว้ ดูให้แผ่นโลหะแข็งอยู่ด้านบนและส่วนที่ไม่มีโลหะอยู่ด้านล่าง ใส่หน้ากากอนามัยโดยดึงสายรัดทั้งสองข้างคล้องบริเวณใบหู กดแผ่นโลหะให้แนบกับสันจมูก ดึงหน้ากากอนามัยให้คลุมปิดทั้งจมูกและปาก
ล้างมือให้สะอาดก่อนถอดหน้ากากอนามัย ใช้มือทั้งสองข้างจับสายรัดหูพร้อมๆกัน ดึงหน้ากากอนามัยออกในแนวตรง ทิ้งหน้ากากอนามัยลงถังขยะ อย่าลืมล้างมือทุกครั้งหลังถอดหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อโรคตกค้างที่มือ
แนะนำสิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับการใส่หน้ากากอนามัย ห้ามใช้มือเปล่าสัมผัสกับด้านหน้าของหน้ากากอนามัยโดยตรง เพราะบริเวณนี้อาจจะมีเชื้อโรคตกค้างและติดไปกับมือของเราได้ ขณะสวมใส่ควรให้หน้ากากอนามัยปิดทั้งจมูกและปากให้สนิท ไม่ควรดึงหน้ากากอนามัยลงมาไว้บริเวณใต้คาง
ทีนี้เรามาดูคำแนะนำเสริมอื่นๆนะคะที่นอกเหนือจากการใส่หน้ากากอนามัยในการป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ค่ะ
ข้อแรกครับหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ผู้ป่วยที่มีอาการไอจามน้ำมูกไหลเจ็บคอหรือหอบเหนื่อยครับ
ข้อต่อไปนะคะพยายามหลีกเลี่ยงสัมผัสพื้นผิวที่ไม่สะอาดนะคะถ้ามีความจำเป็นต้องสัมผัสก็อย่าลืมล้างมือหลังจากสัมผัสด้วย
ข้อต่อไปครับหมั่นล้างมือนะครับด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอครับ
พยายามอย่าเอามือขยี้ตาจับตาจับจมูกจับปากนะคะเพราะว่าจะเป็นทางเข้าของเชื้อได้
และข้อสุดท้ายนะครับอย่าตื่นตระหนกจนเกินไปและหมั่นหาข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้และตรวจสอบข้อมูลก่อนทุกครั้งก่อนเชื่อในทันทีครับ
ฝากเอาไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการใส่หน้ากากอนามัยถ้ามีการเปื้อนเปียกแฉะก่อนระหว่างวันก็สามารถทิ้งได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ปนเปื้อนก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งวันก็ควรจะต้องทิ้งแล้วค่ะอย่าลืมนะคะ
การใช้หน้ากากอนามัยใช้ถูกต้องป้องกันโรคได้ครับ
ช่วง Better to Know.
ต้องกราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะสำหรับอาจารย์หมอโสแล้วก็อาจารย์หมอศิระนะคะที่มาให้คำชี้แจงกันแบบกระจ่างสำหรับพวกเราค่ะทำความรู้จักกับหน้ากากอนามัยประเภทต่างๆกันไปแล้วเรายังได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่แค่รู้วิธีใส่ที่ถูกต้องนะคะแต่เราจะต้องรู้วิธีถอดหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องด้วยถึงจะทำให้เรานั้นห่างไกลจากโรคนี้ได้อย่าตื่นตระหนกจนเกินไปค่ะรักษาร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็อย่าลืมดูแลสภาพจิตใจด้วยเสพข่าวมากมันอาจจะเครียดอาจจะกดดันอาจจะทำให้เราป่วยด้วยโรคอื่นแทนก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ช่วงหน้าใครที่มีอาการปวดปวดหัวปวดตัวปวดไหล่ปวดใจอันนี้ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณหมอรวมถึงมีเปิดรับสายสดๆด้วยเดี๋ยวรอติดตามช่วงหน้าค่ะ